ไปให้ อายุเราเดินมาตรงนี้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเองการเป็นหมอดูตอบคำถามเขา ต้องเอาแผนที่ชีวิตเขาตอบ ต้องทำในขณะที่ปีดี เดือนดีวันดี หรือปีไม่ดีไปหาเดือนที่ดี นะหรือเดือนไม่ดีไปหาวันที่ดีแต่ถ้าปีไม่ดีอย่างเดียวนี่มัน ก็ไปหาเดือนที่ดีพอเอาตัวรอดเท่านั้นเองขณะนี้เราเป็นผู้ผิดมา2 ปี ผู้ผิดก็คือดวงไม่ดี อยู่เฉยๆไปพูดอย่าเสือกแง่ดวงไม่ดีใช่ไหมฮะจะเป็นอย่างนั้นให้มันมาตรงนี้ก่อนมันจะมาเมื่อไหร่มันก็จะมาเมื่อ สิ้นเดือนพฤศจิกาก็เหลือไม่กี่เดือนใช่ไหม แต่เวลาคุณดูหมอนี่ไปถึงเดือนเกิดต้องให้ไปอีก3 เดือนอย่าไปตัดแค่นั้น ความดีก็จะตามอีก3ความไม่ดีตามอีก3เขาเรียกว่าก่อน3หลัง3ไม่ใช่ไปตัดตรงนั้นปุ๊บเอ้ยไม่มีอะไรไม่ได้นะครับคุณทายพลาดเลยนะครับผมถึงได้ให้ไปถึงผมไม่ให้ถึง3 เดือนหรอกผมให้แค่ ตุลาพฤศจิกาผมให้แค่ธันวาไปแล้วก็ยังโอเคนะครับเพราะต่อไปก็มันเห็นดีๆอยู่ผมก็โอเคเลยนะครับเอาอีกข้อหนึ่งว่ามา
ค่ะบอกว่าบริวารค่ะ
บริวารมันก็บอกไม่ดีอยู่แล้วขณะนี้บริวารมันก็ยังไม่ดีอยู่นี่บริวารใช่ไหมฮะ
คือว่าสนับสนุนเขาเรื่องเงินอย่างเงี้ย
อย่าเลยฮะช่วงนี้ผมบอก3 เดือนนี้ให้เมื่อกี้บอกแล้วนะ ว่าให้อยู่แบบไหน
ไม่ค่ะอาจารย์คือให้เขาไปแล้วเขาจะโกงเราไหม
โอ้ 80% โกง
ผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายก็ทั้งนั้นแหละนะครับต้องทำใจช่วงนี้เพราะมันเป็นปีที่ไม่ดี24 เดือนที่ผ่านมาทำอะไรมีแต่เสมอตัวกับเสีย จนกว่าจะสิ้นปีโอเคนะ เพราะว่าใครจะเอาความเดือดร้อนมาให้บริวารมันบอกเห็นนะ บริวาร ใครเอาความเดือดร้อนมาให้เราบริวารผู้ใหญ่ผู้หญิง เพื่อน แฟน แล้วก็ งานอะไรนี่ไม่มีงานประจำก็เหลือผู้ใหญ่ผู้หญิงเพื่อนบริวารแฟน เห็นว่าแฟนดีตัดแฟนไป เหลือผู้ใหญ่ผู้หญิงบริวารใช่ไหมฮะ ถ้าผู้ใหญ่ดี ก็เหลืออยู่บริวารก็ตัดไปเรื่อยๆบางทีผมว่าอันนี้เป็นยังไงผมจะถามไปตัดไปตัดไปเหลืออันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้อยู่เฉยๆนะปิดปากขนาดปิดยังไม่มิดเลยฮะ โอเคเนาะ เกิดวันจันทร์ ก็เอาจันทร์มาพยากรณ์นิสัยใจคอ คนเกิดวันจันทร์ทั้งหญิงทั้งชาย ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าคนเก่งยิ้มได้ทั้งตาทั้งปาก วันอื่นยิ้มไม่ได้หรอกตาวันจันทร์ยิ้มได้ ตาวาว ใช่ไหมฮะ เสียอย่างเดียวนะวันจันทร์นี่มันเป็นวันที่ จุดยืนไม่ค่อยมี ที่ใจน้อยน้ำตาร่วงง่าย มองข้างนอกนี่แข็งแกร่งทายได้เลยแข็งแต่นอกครับอ่อนในวันจันทร์ทุกคนทั้งหญิงทั้งชาย แล้วก็ผู้หญิงเกิดวันจันทร์ดีน่ารักแต่ผู้ชายเกิดแล้วจุกจิกจู้จี้ขี้บน อันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่สะอาดอะไรต่ออะไรละเอียดระเบียบ เหมือนผู้หญิง ตื่นเช้าขึ้นมาอันนี้ทำไมไม่ทำอันนี้ ดีอย่างเดียวแกเป็นคนที่ดูแลครอบครัวได้จ่ายกับข้าวเป็นทำกับข้าวได้ซักเสื้อผ้าให้ลูกให้หลาน แต่ทำไปก็บ่นไปนะครับวันจันทร์ ตามไปชนปุตตะถ้ามีลูกลูกเหมือนแก ตามไปไปชนสุภะแล้วก็ฐาน11โอ้ยอันนี้เอาไป100 คะแนน คนชนสุภะก็ลักษณะท่าทางน่ารักสวย สวยสวยนะครับ สวยเนี่ยถ้าเป็นสุภเคราะห์ทั้งหมดต่อไปข้างหน้าจะอ้วนอวบถ้าเป็นบาปเคราะห์ทั้งหมดจะเพรียวพอดีถ้าเป็นสุภเคราะห์ตัวบาปเคราะห์ตัวจะพอดี แต่นี่เป็นสุภเคราะห์ทั้งหมดต่อไปข้างหน้าระวังจะอ้วนนะฮะแต่สวยสวยสวย เอาไป100 คะแนน ตาโนไปชนปิตาเหมือนพ่อเห็นไหมเป็นผู้หญิงแล้วเหมือนพ่อมันเหมือนตรงไหนก็ไม่รู้ลักษณะท่าทางนิสัยใจคอ ตามไปชนพญายะและชนอุบาทด้วยแม้ฐาน13ผมจะให้100 คะแนนแล้วนะพอดีทั้งอุบาททั้งพญายะเฉือนไปเอ้า เอาไป60 คะแนนเขาก็ดีพอสมควรแล้วอุบาทก็ทำตามใจตัวเองใช่ไหมฮะ พญายะพวกนี้ฉันจะทำสักอย่างพ่อเราก็เหมือนเราเราก็เหมือนพ่อจะทำก็ทำไปอะไรต่ออะไรนะครับ ก็ดีพอประมาณมาถึงพ่อก็มีอยู่มีกินพอสมควรทีเดียว อ้าวปากก็พูดจาดีแต่อย่าลืมเป็นทั้งพญายะ เป็นทั้งอุบาท เวลาด่าข้างหน้าก็ยังมีว่างอยู่นะลูกนะข้างหน้ายังมีอีกที่หนึ่งนะหรือจะนั่งมันก็ตามใจ ข้างหน้ามีว่างที่หนึ่งเลยเนี่ย ทำมาเลย นนทางโน้นก็มีนี่ก็มีนะ ทางโน้นก็มีนี่ก็ได้มาข้างหน้าก็ได้ตรงนี้นี่มาเลยน้ำลายกระเด็นใส่แล้วเก็บ มารับน้ำลายซะรับศีลรับพร บางคนเขาบอกนั่งหลังๆจะหลับได้ไม่มีทางนะ เจษฎาสอนหนังสือคนหลับนี่ไม่มีทางเลยนะครับ ตาขุ่นตาเขียวยังไม่ได้เลยนะครับ จะได้ฟังนิยายลามกครับแล้วคุณจะเฮ้ว โอ้โห นี่เจ้ากรมลามกครับ สมัยถ่ายหนังนี่เขาลือกันทั้งบ้านทั้งเมืองมีไม่กี่คนเจ้ากรมลามก ก็มีลนนิธิชัยเจ้ากรมลามก พี่เดียชุมพรเรียกพี่เดีย พี่แอดสมบัติเมธินี รักอภิชาติพวกนี้เข้ากันเมื่อไหร่โอ้โหโคตรลามกเลย ไปเล่านิทานลามกข้างๆผู้หญิงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ สักวันหนึ่งแล้วคุณจะรู้นะหรือจะเอาไม่ล่ะสั้นๆจะได้ เจ้าของหนังเดินมาคุณเจตหน้าตาก็ดีๆทำไมคุณลามก ไม่รู้พอมาเป็นหมอดูปากไปชนอุบาทไปชนอลีโอ้โหกู เพราะฉะนั้นเป็นก่อนเกิดเพราะฉะนั้นอย่าไปว่ากันนะครับ นิสัยใจคอเป็นของเกิดมาพร้อมกับเราเป็นก่อนเราจะเกิด เพราะฉะนั้นอย่าไปถือสากันอยู่กับใครอย่าไปถือสานิสัยเขา อยู่กับเมียก็เขาเป็นอย่างนี้ก็อยู่ไปทนไปใช่ไหมฮะ อะไรต่ออะไร ใจร้อนหายไว ญาติพี่น้องก็ธรรมดาธรรมดาแล้วก็พึ่งกันไม่ได้เห็นไหม พึ่งไม่ได้เลยถ้าทางดีจะตายไปเพราะเป็นอาทิตย์ฮะแต่ไปพึ่งลองดูสิเป็นทั้งมรณะเป็นทั้ง ฐานแปดเห็นไหม ลูกดีมากเลยอย่างนี้เขาเรียกลูกดีเป็นอภิชาตบุตรคู่ดีไหมคู่ก็ดีปัตตานีเป็นลาภะโอ้โห คนไหนปัตตานีเป็นลาภะทั้งหญิงทั้งชาย จะมีคนมารักมาชอบอยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าเศรษฐีความรัก เศรษฐีความรักนี่มันทุกข์นะครับ เพราะจะไปฝากแบงค์ไม่ได้เหมือนกับเงินฮะเงินไม่ได้ฝากแบงค์โน้นแบงค์นี้ความรักไปฝากคอนโดไหนฮะ ฝากคนละคอนโดยังตามไปตีกันเลยตายพอดีเลย ปัตตานีเป็นลาภะมีคนมารักมาชอบตลอดเวลาแล้วคนมารักนี่มีกินไหมต้องลากลงมาใส่คะแนน4อยู่บนฐาน10นี่คู่สมพลนะครับมีกินนะครับ แต่ละคนมีกินทั้งนั้นก็บอกเลยนะ หมดห่วงไปที ต่อไปมีอะไรอีกคู่แล้ว พ่อแล้วพ่อก็มีกินแม่ โอ้มีอยู่มีกินอย่างดีมีกว่าพ่อด้วยทำไมก็อยู่บนฐาน16แล้วแม่ก็ไปชนนวัง แสดงว่าคุณแม่กับคุณพ่อมาคนละทิศคนละทางคนละจีนคนละไทยคนละเหนือคนละใต้ แต่ก็มีกินนะครับ เพื่อน ก็มีแต่ดีๆแล้วก็ค่อนข้างจะนักเลงคนไหนเพื่อนไปชนเพศตรงกันข้ามเพื่อนไปชนเพศตรงกันข้ามถ้าดวงผู้หญิงกับผู้ชาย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 ถ้าดวงผู้ชายกับผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงมันไปชนเพศตรงกันข้ามเขาเรียกว่าคบเพื่อนต่างเพศนานไม่ได้ เดินไปด้วยกันสักเดือนครึ่งเดือนมันก็กระแสะเข้ามาข้างหูเปลี่ยนเป็นแฟนกันมะเป็นกิ๊กกันไหมอะไรต่ออะไรเห็นนะเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นเห็นไหมครับ เพื่อน บริวารโอ้หญิงดีมากๆเลยยิ่งบริวารหญิงที่เป็นคนต่างชาติทำไมเพราะเป็นนาวัง เอาพม่าเขมรลาวอะไรมาใช้โอ้ชั้นหนึ่งเลยยิ่งคนลักษณะดาวศุกร์อ้วนๆอวบๆท้วมๆหน่อย บริวารชายดีไหมไม่ได้มันเป็นนักเลงกินเที่ยวมันก็ดีไปตีไปต่อยได้ใช่ไหมแต่เวลามันมีอะไรเดี๋ยวมันก็มารักมาชอบเราอีกฮะบริวารเป็นฐาน12นักเลงได้ฮะเอาไปทวงหนี้ ฮะ ที่จริงใช้คนเป็นประโยชน์ก็มีประโยชน์นะครับ ใช้คนให้ถูกไงฮะ ผมเคยฮะใช้ใครไปทวงหนี้ไม่ได้เลยเมื่อก่อนเนี่ย มันมีคนหนึ่งมันชื่อไอ้ก๊อกมันเป็นนักเลงเฮ้ยเนี่ยมึงไปทวงหนี้ตรงนี้หน่อยเมื่อ20 ปี30 ปี20 ปีก่อนเงิน 3-4 แสนนี่มากนะ เขาเอาไปแล้วมาคืนแล้วมันรวยด้วย คนอื่นพอผมให้ไอ้ก๊อกไปเลยฮะมันก็พกปืนเหน็บไปตรงนี้ไป ที่แรกเป็นเหน็บทางนี้ก็เปลี่ยนมามันก็นั่งทวงบอกพี่เงิน 3-4 แสนนี่สำหรับพี่ไม่มีเดือดร้อนเลยเจ้านายผมเดือดร้อนนะ แล้วแต่พี่นะมันก็เอาปืนมาเหน็บทางนี้ทีมันก็ทวงไปก็เหน็บทางนี้ทีแล้วก็เหน็บข้างหลังทีเวลาหันออกมาอ้าวเฮ้ยมาเอาเงินไปเขาบอกเห็นนะ นักเลงก็เหมือนกันใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เป็นในโลกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ต้นไม้ทุกต้นในป่ามีประโยชน์หมดบางคนไม่ได้ไปถางแต่ว่าเหรอ ต้นหนามก็มาทำรั้วไงใช่ไหมฮะ ต้นไม้ใหญ่ๆก็มาทำบ้านทำอะไร คนทุกคนนี่มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละใช้ให้เป็น เพื่อนแล้ว คู่แล้วบริวารแล้ว ลูกแล้วก็หมดแหละ ทีนี้ปีจร อายุเท่าไหร่28 ปี28 ปีคุณลากลงมาสิฐาน12คุณก็กลับไปดูฐาน12สิที่เขียนไว้แผ่นกระดาษเดียวก็คือราหู ราหูถ้าไม่ชนเสียฐาน12จรมาถึงปีจรเดือนจรมาถึงเนี่ย มันบอกว่าถ้าไม่ชนเสียทำผิดแล้วได้ดีผิดศีลธรรมประเพณีผิดกฎหมายทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิดโกงสรรพากรบัญชีสองเล่ม ทำหวยทำเบอร์ขายยาบ้าอย่าไปขายนะอย่าไปขายนะ แต่สุขภาพจิตไม่ดี ไปหลอกเขาพูดง่ายๆใช้วิชามาร แต่ถ้าชนเสียเอาแหละมันพลิกตัวแล้ว ถูกเขาหลอกแล้ว ยินดีให้หลอกแล้วเห็นใจคนเขาแล้ว มาเอาไปเลยอะไรต่ออะไรก็เรียกยินดีให้หลอกเหมือนกับเพลงที่เขาร้องเห็นนะ ชนเสียหรือเปล่าผมเห็นแวบๆอยู่ไหนไหนบอกมานี่ฮะ โน่นฮะสองเด้งเลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่เมษาถึงเมษาข้างหน้าระวังจะถูกหลอกโดยการยินดีให้หลอกแน่เสียเปรียบเขา ใครจะมาหลอกไอ้หนูคนนี้ก็1 กับ 5เห็นนะ1คืออะไร5คืออะไร1ก็คือเพศตรงกันข้าม1ก็คือเพศตรงกันข้ามใช่ไหม5ก็คือผู้ใหญ่5คือตัวเอง5คือพยายะ5คืออุบาท เอามาต่อจากกันให้เป็นเรื่อง ต่อไม่เป็นนี่ต่อยุ่งเลยฮะเมื่อเช้ายังคุยกันกับหนุ่มคนนู้น มันต่อยากนะบอกใช่ผมยังต่อยากเลยฮะ แต่เดี๋ยวนี้ต่อง่ายฮะทำไมก็ต่อมา35 ปีฮะ คุณอยากต่อเก่งๆก็ต่อทุกวันทุกวันคุณเห็นไอ้ตัวที่เขาเล่นนะไอ้ที่อะไรนะแผ่น เขาเรียกอะไรเนาะ สอนั่นแหละ สมัยก่อนผมไปหมาเก๊ากับเพื่อนผมไปเล่นการพนันมันซื้อมาเป็นหอบๆเลย ทุกครั้งที่ไปแล้วมึงต่อเสร็จหรือยังยังไม่เสร็จเลยพี่ตั้งเป็นแถวเลยบอกมันต่อคนพวกนี้มีความพยายามผมไม่ต่อให้มันเมื่อยต่อทำหาอะไรแล้วลูกมันก็มีใช่ไหมมันต่อคนหาเรื่อง แต่คนพวกนี้มีความพยายามนิสัยคนมันจะบอกใครกินหัวปลานี่คนนั้นจะอย่างนี้เลยครับเป็นคนพิถีพิถันหนักเอาเบาสู้ทลายแค่ทีละนิดทีละหน่อยผมนั่งดูนะ ผมนี่ไม่กินนะครับกินแต่เนื้อมันหางก็ไม่กินหัวก็ไม่กินพุงก็ไม่กินกินแต่เนื้อฮะคนหนักไม่เอาเบาสู้ <laughs> เห็นเลยนิสัยคนบอกนะครับ หัวปลานี่เพื่อนผมมันเป็นชั่วโมงเอาหัวมามันว่าเลย <laughs> ผมสบายแต่คนแบบนี้อยู่กับผมได้ <laughs> นะครับ ใครจะทำให้เขาเดือดร้อนอันนี้ก็คือเพศตรงข้ามเพื่อน ญาติใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็ผู้ใหญ่ ทีนี้เราก็ว่าเป็นปอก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 ไปนะครับ อันดับแรกก็คือถ้าทำงานประจำก็จะมีปัญหากับเจ้านาย นะเจ้านายที่เป็นผู้ชายใช่ไหมฮะ ทำไมถึงมีปัญหา ผมแปลง่ายๆเลยว่า เจ้านายที่เขาจะจีบเรา เราไม่เล่นด้วยเขาก็เอาอุบาทมาใส่อันนี้ต้องระวังให้มากๆนะครับไอ้เจ้านายมันว่างนะ ถ้าเป็นผมก็ตบหน้าหันไปเลยแต่ต้องระวังนะครับ เห็นนะนี่ก็เรื่อง ผัวเมียนี่ก็ใช่แล้วไปโยงใส่เจ้านายนี่ต้องระวังเห็นไหม สองญาติพี่น้องเอาความเดือดร้อนมาให้ สามนะครับ ถ้ามีการศึกษาการเรียนอยู่พระฤหัสบดีนี่คือการเรียนการศึกษาโอ้โห โดยเฉพาะเรียนปริญญาโทปริญญาเอกมันมีที่ปรึกษา ที่ปรึกษาคุณนั่นแหละมันจะตัวดีแหละโอ้โห